สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถือศิลป์ฟังเพลงนะครับ ผมทัศน์
น้ำใสค่ะ
เราก็จะเป็นรายการที่จะแบบพูดถึงชิ้นงานเนาะของศิลปะแล้วก็ดนตรี แล้วก็มีหัวข้อที่น่าสนใจก็อาจจะมาเป็น topic ที่มาเล่าเรื่องกันว่าแบบเฮ้ยงานชิ้นนี้น่าสนใจยังไงหรือแนวคิดประมาณนี้น่าสนใจยังไงกัน
ก็คืออย่างใน อี พี นี้ใช่ไหม เป็น อี พี ที่สองพวกเรา พวกเราก็เลยหาแบบหัวข้อที่เอามาพูดที่ เฮ้ย อาจจะทำให้ดูตื่นเต้นมากขึ้น ก็เลยจะเป็นศิลปะดนตรีกับแนวคิดทฤษฎีแปลกๆ ซึ่งใน part แรกนะคะ จะเป็น part ของน้ำใสเอง สิ่งที่น้ำใสเนี่ยจะเอามาพูดในวันนี้ก็เป็นเพลงอีกเช่นเคยนะคะทุกคน คือตอนที่ได้โจทย์นี้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเราก็แบบเสพทฤษฎี แต่ว่าก็ไม่ได้มาสังเกตว่าแบบสิ่งที่เราเสพอ่ะมันเป็นเพลงที่เราแทบจะฟังอยู่ในทุกวันนี้ด้วยซ้ำ เพลงที่น้ำใสจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความหลงไหลที่มีต่อทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือว่าเอเลี่ยนกับ ยู เอฟ โอ นั่นเอง ทอมเนี่ยก็คือเป็นสมาชิก ฟรอนต์แมนนะคะของวง Blink หนึ่งแปดสอง เป็นเพลงที่น้ำใสฟังอยู่ทุกวัน แล้วก็แบบเพิ่งมานั่งสังเกตตอนมาทำพอดแคสต์นี่แหละว่าแบบเฮ้ยความจริงมันก็เกี่ยวกับทฤษฎีที่เราเอามาพูดถึงกันนะ เพลงนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่า Alien Exist นะคะ ตามชื่อเพลงเลยก็คือเขาเชื่อว่า เอเลี่ยนเนี่ยมีอยู่จริงๆ คือทอมเนี่ยเชื่อมากๆว่าเอเลี่ยนอ่ะมันมีอยู่จนนำมาแต่งเพลงเลย ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของเพลง Alien Exist เนี่ยเราพามาดูกันนิดนึงว่าวง Blink หนึ่งแปดสอง เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหน วง Blink หนึ่งแปดสอง เนี่ยเป็นวงที่ก็มีความเก่าใช่ไหมคุณนัท
เอออ่ะอ่ะอาจจะเป็นยุคนี้รู้สึกว่ามันเก่าแล้วก็ได้แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เก่าขนาดนั้น
ไม่ได้เก่ามาก อ๋อ โอเค ก็คือวง Blink หนึ่งแปดสอง เนี่ยเป็นวงป๊อปพังนะคะ ที่มาจากแคลิฟอร์เนียหรือว่าก็คือมาจากอเมริกาใช่ไหม ที่โด่งดังในช่วงแบบ เก้าสิบ ถึง สองพัน ประมาณนี้ปะ ช่วงที่เขาแบบมีเพลงออกมา
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่พูดถึงด้วยแนวดนตรีเนี่ยแหละค่ะ ป๊อปพัง ร็อก alternative ของเขาเนาะ เนื้อเพลงส่วนใหญ่ที่เขาแต่งเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอ่ะชีวิตวัยรุ่น ความรักความสัมพันธ์ ความแบบขำขันในช่วงชีวิตต่างๆของเขา อย่างเพลงดังที่หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินนะคะ ก็คือเพลง I Miss You หรือว่า All the Small Things ที่หลายๆคนก็น่าจะฟังอยู่ในสตรีมมิ่งกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
ซึ่ง Alien Exist เนี่ยมันอยู่ในอัลบั้ม Enema of the State ซึ่งปล่อยในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งในช่วงนั้นทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า
อืม
background บริบทมันคือมันจะเข้าสู่ปี สองพัน แล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบมีความโกลาหลใช่ไหม คือเกิดไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่ารับรู้ได้ว่ามันมีความแบบโกลาหลมาก ก็แบบโลกจะแตก มีเอเลี่ยน มี ยู เอฟ โอ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเป็นหรือว่าซีรีส์ที่บูมมากในช่วงนั้นน่ะ ก็ทำให้ยิ่งส่งบริบทความเชื่อนี้เข้าไปอีกอย่างซีรีส์เรื่อง The X Files Files
อืม
ใช่ไหม ที่แบบมันส่งมากๆก็แบบมันน่าจะมีสิ่งลี้ลับที่เราไม่รู้จักอย่างเอเลี่ยนอยู่นอกโลกอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าสถานที่ลับที่ตอนนั้นก็เป็นกระแสมากอย่าง Area ห้าสิบเอ็ด ที่แบบมันอยู่ที่อเมริกา
อืม
แล้วคนก็ลือกันว่ามันเป็นที่ที่แบบมีเอเลี่ยน มี ยู เอฟ โอ มาจอดอะไรประมาณนั้นสักอย่างเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยเริ่มแบบไม่เชื่อในสิ่งที่รัฐบาลบอก หรือว่า ซี ไอ เอ มักจะบอกว่าแบบมันไม่มีหรอกเอเลี่ยน ไม่มีหรอก ยู เอฟ โอ คนก็เริ่มคิดกันมากขึ้นแบบเฮ้ยปี สองพัน คอมพิวเตอร์จะรันเป็นเลขศูนย์ แล้วแบบเลขโลกจะแตกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มันก็เลยเป็นปีที่เขาปล่อยอัลบั้ม Enema of the State มา แล้วก็มีเพลง Alien Exist เนี่ยอยู่ในอัลบั้มนั้นด้วย คือถ้าให้พูดตามตรงเนี่ย เพลงนี้มันก็เป็นเพลงยังไง เป็นเพลงรองในอัลบั้ม แล้วก็
อือ ๆ
แนวดนตรีของเพลงเนี้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเพลงอื่นๆของ Blink หนึ่งแปดสอง มาก มันก็ยังคงความเป็นแบบป๊อปพังเดิมๆของเขาอยู่ แต่สิ่งที่ใช้คำว่าแหวกออกมาจากเพลงอื่นๆเนี่ยก็คือเนื้อหาของเพลงที่โชว์ถึงความคลั่งไคล้ของทอมที่มีต่อความเชื่อเรื่องเอเลี่ยนแล้วก็ ยู เอฟ โอ มากๆ มาเรามาดูในเพลงกันสักนิดหนึ่ง ในเพลงเนี่ยมันมีหลายท่อนมาก ตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วเอาจริงที่มันบอกว่าแบบ Alien exist คือยังไงก็มีเอเลี่ยน แล้วก็มันจะมีท่อนที่แบบโชว์ถึงความที่หนุ่มสาวช่วงนั้นหรือว่าทอมเองเนี่ยเชื่อว่า ซี ไอ เอ หรือว่ารัฐบาลเนี่ยปกปิดข่าวเขาอยู่อย่างท่อนที่เขาร้องว่า I know the ซี ไอ เอ would say อะไรประมาณเนี้ย แบบฉันรู้ว่า ซี ไอเอ
อืม
จะพูดว่าอะไร ว่าแบบมันไม่เป็นความจริงอะไรประมาณนี้ หรือว่าในท่อนที่แบบเขารู้สึกว่าในเพลงเนี้ยเขาจะใช้คำว่าพวกเขาเยอะเนาะแบบ them they อะไรเงี้ยในเพลง ซึ่งเขาน่าจะหมายถึง government หรือว่าแบบรัฐบาลที่กำลังแบบปิดบังพวกเขาอยู่ แบบบางท่อนที่เขาร้องว่าแบบ hey mom there's something in the back room ก็คือแบบเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น แบบอะไรที่แบบจ้องมองพวกเราอยู่อะไรประมาณเนี้ยทุกคน
อืม
ใช่ ซึ่งมันก็เป็นท่อนเหล่านี้แหละแสดงถึงความจริงแล้วมันเป็นถึงความหลงใหลความเชื่อมากๆว่ามี แต่มองในอีกมุมนึงอะถ้าทุกคนไปฟังเพลงมันแสดงถึงความแบบหวาดระแวงก็ได้นะ ถึงความแบบไม่เชื่อ ความไม่รู้ความจริงของคนอะที่แบบทำให้ทอมอะเชื่อมากๆว่าแบบกำลังโดนปิดบังอยู่ในช่วงนั้นอะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปพร้อมกับอัลบั้มเนี่ย แฟนเพลงก็ค่อนข้างให้คำตอบรับกับเพลงนี้ที่แบบไปในกระแสบวกว่าแบบเออเพลงเนี่ยมันแบบทำให้เราได้เห็นถึงความหลงใหลของทอม บางคนก็บอกว่าเริ่มไปแบบที่จะเชื่อเริ่มไปหาข้อมูลเรื่องเอเลี่ยนอะเพราะว่าเพลงนี้เลย แล้วก็บางคนเนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นแบบเนื้อเพลงที่แบบมีความหมายที่แหวกออกมาจากเพลงอื่นของ Blink ดีอะไรประมาณเนี้ย เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงรองในอัลบั้มที่อาจจะไม่ได้รับความสนใจเท่าๆกับเพลงหลัก แต่ว่าก็คือเป็นกระแส ในด้านในด้านบวกเวลาคนมาฟังเพลงนี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งสรุปแล้วก็คือเพลง Alien Exist เนี่ยมันก็เป็นเพลงที่พูดถึงความหลงใหลของตัว frontman หรือว่าตัวทอมที่มีต่อเรื่องเอเลี่ยนเนาะเรื่อง ยู เอฟ โอ ความเชื่อ แล้วก็ในช่วงนั้นที่แบบสอดคล้องกับบริบทที่มันบอกว่ามันไม่มีแน่ๆ แต่ว่ามันในอีกทางหนึ่งมันก็ดูน่าจะมีสุดๆ อะไรเงี้ย คือน้ำใสรู้สึกว่าเพลงเนี้ย ตอนที่น้ำใสมาฟังตอนเนี้ย แล้วก็เราเกิดไม่ทันยุค สองพัน พันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ใช่ไหม แต่รู้สึกว่าเพลงนี้มันมองในอีกมุมนึงมันก็เหมือนเป็นตัวบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นเหมือนกันนะ แบบบันทึกความรู้สึกของคน ความหวาดระแวงของคน การที่คนตั้งคำถามในยุคนั้นที่แบบเอาจริงว่าครูตอนเนี้ย ก็มันก็ยังมีแหละคนที่เชื่อเอเลี่ยน คนที่ไม่เชื่อ หรือคนที่เชื่อมากๆ แต่แบบความ impact ในการพูดถึงเรื่องเนี้ย มันก็ไม่เท่าแต่ก่อนแล้ว แต่พอเรามาฟังเพลงเนี้ย เราก็เหมือน get feel ได้นิดนึงว่าแบบคนเมื่อก่อนเขารู้สึกจริงๆว่ามันมีอะไรประมาณเนี้ย
เพนตากอนเองก็เพิ่งออกมายอมรับป่ะมันมันก็ไม่ได้เพิ่งแล้วแหละมันก็หลายปีแล้วป่ะที่เขาออกมายอมรับว่า ยู เอฟ โอ มีจริงไอ้ ยู เอฟ โอ มันมาจากคำว่า Unidentified สักอย่างเออมันเราเราไม่รู้ว่ามันเป็นยานของแบบบางประเทศหรือเปล่าแต่ ยู เอฟ โอ อ่ะสลับเพนตากอนอ่ะมันยอมรับว่ามันมีสิ่งนี้จริง
ใช่คือหลายคนอ่ะ เออ อันนี้ลืมเสริมว่าแบบหลายคนอ่ะอาจจะเข้าใจว่า
อ่ะ
ยู เอฟ โอ มันต้องเป็นแบบจานยานอะไรสักอย่างที่มันมีโดมแล้วมีเอเลี่ยนอยู่ข้างใน
เออ
แต่ความจริงคือมันไม่ใช่ คือในความหมายจริงๆของมันอ่ะ มันคือสิ่งที่แบบมันระบุไม่ได้ ว่าแบบมันคืออะไรที่อยู่ข้างนอก
อ่ะ
และแบบมันดูไม่ใช่สิ่งที่แบบ universe น่าจะมีด้วยแบบธรรมชาติ แต่ว่าแบบพอการ์ตูนสื่อทุกอย่างมันเอาไปทำ
อืมอืมอืม
เราก็เลยมองว่า ยู เอฟ โอมันต้องเป็นจานดาวเทียม
เป็นจานบิน
เออ อะไรสักอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้ว
เออ
มันหมายถึงแบบอะไรก็ได้ที่มันมาจากข้างนอกเนี่ย ดูเป็นสิ่งแปลกปลอม
อย่างครูก็จะมองว่ามันก็ถ้าคือถ้าจะบอกว่าแบบทั้งจักรวาลทั้งแบบ Milky Way เนี่ยทั้งแบบทางช้างเผือกเนี่ยเราจะแบบอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่แบบทรงภูมิปัญญาอะไรเงี้ยโลกเราเป็นโลกเดียวที่จะแบบไม่มีโลกอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตเลยก็คิดว่ามันไม่ค่อย make sense ว่ะความเป็นไปได้มันเยอะมากอะที่จะมีอะแต่ว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะมาหาเราอาจจะน้อยกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าความเป็นไปได้ที่จะมีน่าจะมี
เออ ใช่ คือไม่รู้ อ่ะ คือก็คิดว่ามีเอเลี่ยนนะ เพราะว่าแบบ คือถ้าเอเลี่ยนหมายถึงคนที่มีชีวิต หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกที่ไม่ได้อยู่ในอันเดียวกับเรา ก็คิดว่ามันน่าจะมีแหละ เพราะว่าแบบ คือเอาจริง Milky Way มันก็ใหญ่มากอะ แล้วมันก็ไม่น่ามีแค่เราปะ
อืม
แบบมันใหญ่มากจริงๆอะ ก็เลยคิดว่าแบบ มันก็น่าจะมีแหละ ขนาดแบบเรารู้สึกว่าดวงอาทิตย์ใหญ่มาก ไอ้ระบบสุริยะของเราอะ แต่มันคือแค่แบบจุดเดียวใน Milky Way อะ คือตอนแรกอะหนูก็ไม่คิดว่าแบบในช่วงแบบเราก็เคยดูหนังใช่ไหม แบบหนังต่างๆที่มันบอกเล่าเรื่องราวแบบ
อ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไป สองพัน อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบหนูก็ไม่คิดว่าแบบคนมันจะจริงจังขนาดเนี้ย
คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้รู้สึกว่าแบบว่ามันคือถ้าหมดถ้าถ้าลิงก์กับอย่างศิลปินไทยก็มี Slot Machine เงี้ยเขาก็เขาก็แบบคลั่งไคล้เอเลี่ยนมากเลยเนาะเอออาจจะมาใช้คำว่าคลั่งไคล้เชื่อแบบศรัทธาเลยอะไรเงี้ยเออเออเขาก็มีแบบแนวคิดของเขาซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
คือพอเอเลี่ยนมันมันมีหนังเนาะมันมีหนังตั้งแต่แบบ X-Files มันมีแบบหนังหลายแบบที่แบบหน้าตาเอเลี่ยนที่เราจำอะมันก็คือมาจากหนังอะไรเงี้ยเป็นภาพลักษณ์หลักแล้วก็ทำให้แบบเป็นสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นอะ
อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงว่าทอมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าแบบเขาสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ในภายหลังอ่ะเขาถึงขั้นแบบก่อตั้งองค์กรชื่อว่า To the Stars เพื่อมาศึกษาเรื่อง ยู เอฟ โอ อย่างจริงจัง หลายๆคนที่แบบอาจจะไม่เคยเชื่อเรื่องเอเลี่ยนเลย ก็แบบลองไปฟังเพลงนี้ดูเผื่อจะเปลี่ยนใจเหมือนหลายๆคนที่หนูไปอ่านคอมเมนต์เขามา <laughs> ว่าแบบเขาไปเชื่อเรื่องเอเลี่ยนเพราะว่าเพลงนี้อะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูนะคะ เพราะมันเป็นแบบทฤษฎีอันนึงที่ก็มันก็น่าสนใจอ่ะ แล้วมันก็มีคนเชื่อเยอะ แล้วก็มีเขาความเป็นไปได้อยู่สำหรับน้ำใสนะ
อืม
ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ก็สำหรับ part แรกก็จบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันนิดนึง แล้วก็ต่อไปจะเป็น part ของคุณทัศน์ค่ะ
โอเคครับ กลับมาจากเบรกเนาะ เรื่องวันนี้อาจจะยาวนิดนึงยาวนิดนึงนิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบ mass ที่ทุกคนอาจจะแบบเข้าถึงง่ายรู้จักกันเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ก็เล่าบริบทอย่างนี้ก่อน มันคือในปีประมาณหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเนาะก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ประกาศเอกราชจากอังกฤษเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักประวัติศาสตร์เรื่องนี้อยู่แหละ แล้วก็ตัวอเมริกาเองเนี่ยก็มีแบบผู้นำที่มีแนวคิดขึ้นมานะว่าอยากสร้างสัญลักษณ์ให้เป็นแบบตัวตนของชาติใหม่เนี่ยคือในยุคนั้นเนี่ยพวกฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นซีลอ่ะเป็นที่เป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศคราวเนี้ยตัวอเมริกาเองก็มีแนวคิดที่อยากจะสร้างสัญลักษณ์ให้กับประเทศตัวเอง มีแนวคิดหลักๆเลยในการสร้างก็คือเป็นประเทศที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อสายกษัตริย์หรือราชวงศ์มีแนวคิดเรื่องอุดมการณ์แห่งเสรีภาพศีลธรรมแล้วก็ความเชื่อในพระเจ้าอ่ะเป็นสามข้อหลักในการจะสร้างสัญลักษณ์ขึ้นวันที่ประกาศเอกราชเนี่ยก็มีสภาคองเกรสเกิดขึ้นเนาะเป็นคณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยในวันที่ประกาศเอกราชเนี่ยก็สั่งคณะกรรมการใหม่อีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นคณะกรรมการในการออกแบบตราประจำชาติซึ่งตราประจำชาติเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แทนอเมริกาโดยที่มีศิลปินและก็นักประวัติศาสตร์คนหนึ่งที่แบบเป็นชื่อหลักเนาะในการทำในรอบแรกชื่อว่าปีแยร์ดูซิมิเทียสักอย่างไม่รู้อะชื่อที่ประหลาดวันนี้มีแต่ชื่อประหลาดเยอะๆเนาะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วก็แบบมาคอยเสนอไอเดียต่างๆเนาะตอนแรกเขาก็เสนอไอเดียว่าเฮ้ยจะต้องมีโล่ที่เป็นแบบมีดาวสิบสามดวงอยู่ข้างในชาวสิบสามดวงตรงนั้นอะแทนสิบสามอาณาอาณานิคมของรัฐ
อืม อืม อืม
ในการก่อตั้งอะไรเงี้ยเออพื้นหลังเป็นเสาโรมันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีรูปผู้หญิงที่ถือมะกอกและดาบแบบมะกอกก็แทนแบบเสรีภาพเออแสดงถึงความสันติภาพแล้วก็ตัวดาบเองก็ถึงแบบกำลังรบอะไรเงี้ยการป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีคนเสนอแบบว่าสิงโตอังกฤษกับเสืออเมริกันที่มาอยู่อยู่ข้างๆโล่อะไรเงี้ยเพื่อจะให้เห็นว่าแบบ
อื ม
การขัดแย้งเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองจากอังกฤษอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นไอเดียหลักเนาะแล้วก็มีคำขวัญเป็นภาษาลาตินที่แปลว่าจากหลากหลายหลอมรวมเป็นหนึ่งก็มีแนวคิดแบบหลากหลายมากๆเลยเยอะมากจนถึงไอเดียหนึ่งที่ เราน่าจะเริ่มแบบคุ้นๆมันหน่อยไอเดียนั้นก็คือเขาเรียกว่าไอเดียดวงตาแห่งพระผู้เป็นเจ้าหรือ Eye of Providence ซึ่งก็คือเป็นดวงตาที่แบบดวงตาเปล่าๆเนี่ยแล้วมีรัศมีแสง
อืม
ข้างในอะไรเงี้ยอยู่ในสามเหลี่ยมเนาะซึ่งส่วนใหญ่จะแบบว่าจะวางไว้เหนือองค์ประกอบอื่นๆเขาจะวางไว้แบบสูงที่สุดเลยซึ่งไอ้ดวงตาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเนาะแต่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่แบบยุคเรเนซองส์แล้วมันมีมาตั้งนานแล้ว Eye of Providence เนี่ย แล้วก็เป็นแนวคิดที่แบบว่า สามเหลี่ยมอ่ะมันคือพระตรีเอกภาพคือถ้าทางศาสนาคริสต์มันก็จะมีแบบเออ พระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเป็นสามเป็นตรีเอกภาพเนาะก็เป็นแนวคิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นแบบพระผู้เป็นเจ้าที่แบบรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยโดยแนวคิดหลักมันจะมาจากนั้นแล้วก็เอาแนวคิดเหล่านี้มาเสนอคณะกรรมการต่างๆเนาะแต่ว่าคณะกรรมการต่างๆเนี่ยก็แบบไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เออจริงๆเนี่ยเขามีไอเดียเพิ่มเติมด้วยนะว่าที่เอา Eye of Providence มามันตั้งใจจะเป็นการบอกให้กับ อังกฤษรู้ว่าการแยกตัวของอเมริกาเป็นความชอบธรรมที่พระเจ้าให้มารัฐชาติอเมริกาเนี่ยไม่มีใครอยู่เหนือ สูงสุดยกเว้นพระเจ้า คือเป็นพระเจ้าแล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมด
อืม อือๆ
เออไม่ไม่มีกษัตริย์ในยุคนั้นก็คือแตกต่างมากๆเนาะแต่ว่าพอถึงเสนอไอเดียไปในชุดแรกอ่ะของคณะกรรมการชุดแรกไปเนี่ยสภาก็ไม่เห็นชอบแล้วก็แบบ
ๆ
ตั้งคณะกรรมการใหม่มาอีกสักสองสามชุดในเวลาถัดๆมาอะไรเงี้ย ชุดอื่นๆเขาก็มีเสนอแนวคิดใหม่ๆเหมือนกันนะแบบอย่างเช่นเป็นนกฟีนิกซ์ไหมเป็นเทพีแห่งเสรีภาพไหมแต่ว่าก็ไม่ถูกใช้เลย เออตราสัญลักษณ์ก็ถูกสร้างยังไม่เสร็จจนแบบปีหนึ่งเจ็ดแปดสองเนาะก็ผ่านมาเกือบแบบสิบกว่าปีอะไรเงี้ย
อืม
สภาก็ได้มอบหมายให้คนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญมากๆนะครับคือ ชาลส์ทอมสันก็เป็นเลขาธิการของสภาที่มีความรู้ทางด้านศาสนาดีลาตินเก่งอะไรเงี้ยปรัชญาเป็นคนประวัติศาสตร์คลาสสิกแม่นอะไรเงี้ยก็ให้เป็นคนที่นำแนวคิดทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมเป็นสร้างตราสัญลักษณ์ให้เกิดขึ้นในประเทศเนาะ โดยเขาเนี่ย
อืม
เป็นคนออกแบบที่คอนเซปต์แล้วก็เขียนคำอธิบายตาว่าในตราสัญลักษณ์ต้องมีอะไรประกอบบ้าง อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
แล้วก็ให้คนอื่นไปลงมือวาดตามแทนอะไรเงี้ยก็เขาก็คิดตั้งแต่สีองค์ประกอบรูปแบบตำแหน่งอะไรเงี้ยจากนั้นก็ ส่งอันเนี้ย ต่อให้แบบคนที่เป็นช่างแกะพิมพ์ภาพก็สร้างภาพขึ้นมาจากที่เขาคำอธิบายของเขาอะไรเงี้ย โดยแนวคิดหลักๆของเขาอ่ะ เขาเชื่อว่ามันคือซีลเนาะหมายถึงว่าแบบว่าเวลาเราเคยเห็นหนังยุโรปสมัยก่อนมันจะมี ที่หยดเทียนแล้วก็ใช้ตาประทับซึ่งไอ้ตาข้างเนี่ยอย่างเงี้ยมัน มีสองด้านสมัยก่อน เราอาจจะเข้าใจว่ามีด้านเดียวเนาะคือถ้าเราไปเปิดด้านล่างซีลอะเราแกะด้านหลังออกมามันจะมีสองด้านคือเหมือนเหรียญน่ะซึ่งก็แกะเหรียญข้างในได้แล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาได้
เหรอ
ส่วนใหญ่อะด้านหน้าหลักที่ใช้ปั๊มอะมันจะแสดงถึงอำนาจความชอบธรรมอำนาจของรัฐอะในการที่จะใช้อะไรเงี้ยหรือว่าอำนาจของกษัตริย์หรืออำนาจของตระกูลเนี่ยก็จะใช้ตานี้ส่วนด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงศีลธรรม
อืม
หรือเชิงความเชื่อมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกตาด้านหน้ากับตาด้านหลังซึ่งทอมสันที่ออกแบบเนี่ยเขาก็เลยออกแบบเป็นตาสองด้านเกิดขึ้นด้านแรกเนี่ยที่เราเห็นคือด้านหน้าเนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ที่
อืม
ใช้นกอินทรีหัวขาวที่เป็นสัตว์ของประจำทวีป คือนกอินทรีหัวขาวเนี่ย
อ่ะ
มันก็คือเป็นภาพที่เราเห็นก็คือตาตาด้านหน้าตาหลักเลย ซึ่งนกอินทรีก็จะแทนอิสรภาพอะไรเงี้ยสันติภาพในในแนวคิดหลักเนาะในความเป็นแบบอิสรภาพที่แบบเราสามารถโบยบินไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยหลุดพ้นจากพัฒนาการของอังกฤษเอยหรืออะไรเอยอะไรเงี้ยแล้วก็ดาวข้างบนสิบสามดวงก็คือรัฐสิบสามรัฐที่เป็นก่อตั้งเนาะ ส่วนกิ่งมะกอกจะอยู่ซ้ายแล้วก็ ธนูอยู่ขวากิ่งมะกอกแทนสันติภาพ ขวาเนี่ยแทนกำลังรบอะไรเงี้ยการป้องกันตัวเองเนาะในไอเดียหลัก แล้วก็จะคาบแถบภาษาละตินไว้ที่แปลว่า จากหลายหลอมรวมเป็นหนึ่งคราวนี้ไอ้ตาด้านซ้ายเนี่ยมันคือตาด้านหลังซึ่งทอมสันเนี่ย
อืม
ออกแบบมันน่ะเป็นพีระมิดที่ยังสร้างไม่เสร็จมีสิบสามชั้นซึ่งแทนสิบสามรัฐแล้วก็
อืม
มีตัวเลขโรมันอยู่ด้านล่าง ที่เป็น เอ็ม ดี ซี ซี แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี ไอ เนี่ยมันแปลว่าปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกที่เป็นปีประกาศอิสรภาพของอเมริกาบนยอดบนสุดก็คือดวงตาแห่งพระผู้เป็นเจ้าก็คือ
อืม
Eye of Providence คราวนี้มันก็จะมีสิ่งที่เขาเขียนไว้เป็นภาษาลาตินเนาะทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยจะเขียนไว้ว่าแปลว่าระเบียบใหม่แห่งยุคสมัยก็คือเขาก็จะแอนตี้ความเป็นกษัตริย์ก็คือเนี่ยคือระเบียบแห่งใหม่แห่งยุคสมัยอิสรภาพที่แท้จริงคืออันนี้นี้อ่ะไอเดียหลักประมาณนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะแปลว่าพระองค์ทรงเห็นชอบในสิ่งที่เราริเริ่ม
อืม อืม
In God เออ แล้วก็เป็นการสะท้อนว่าแบบในอเมริกาเข้าสู่ยุคใหม่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเอออันนี้คือแบบเป็นภาพรวมของตาสองด้านนี้เนาะ พอส่งตาสองด้านเนี่ยไปให้ที่รัฐสภาเนี่ยรัฐสภาก็รับรองเลยตานี้ใช้เลยโอเค happy อะไรเงี้ยแล้วก็ประกาศใช้ออกมาก็กลายเป็นตาประจำชาติของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันนั้น ซึ่งตาหน้าเนี่ยจะถูกใช้แบบเป็นตาแผ่นดินเนาะอย่างเช่นเหมือนตาครุฑบ้านเราอะไรเงี้ยในออก
อืมอืมอืม
เอ่อจดหมายราชการต่างๆหรือว่าแบบอะไรทางราชการต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ตาด้านหน้าที่เป็นรูปนกอินทรีนะ แล้วก็หนังสือเดินทางก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นี้เหมือนกันแต่ส่วนตาด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ในราชการเท่าไหร่ แทบไม่เคยได้ใช้เลยน้อยมากๆมันจะมีอยู่ในแบบองค์กรบางองค์กรที่จะใช้บ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อย
อืม อืม
คราวนี้พอมันออกแบบเสร็จออกมาเนี่ยมันก็ใช้ตาด้านหน้าเนาะก็ใช้ตาด้านหน้าตาที่เป็นนกอินทรีเนี่ยมาตลอดแล้วก็ผ่านมาเกือบร้อยห้าสิบกว่าปีอยู่ดีก็แบบว่าอเมริกาก็เข้าสู่ช่วงวิกฤตที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ก็มีแนวคิดแบบรัฐมนตรีคนหนึ่งเนาะชื่อเฮนรี่วอลเลสนะครับก็
อืม
มีการแนวคิดที่แบบเฮ้ยอยากจะเอาตาทั้งสองด้านอะไปอยู่ในแบงก์หนึ่งดอลลาร์การเกิดเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนี่ยมันอยากให้คนในประเทศอะช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตนี้ ก็คืออยากให้คนทั้งประเทศอะรวมใจกันช่วยเอาเงินมาให้รัฐเนาะก็เลยอยากเอาตาที่มันแบบบ่งบอกความเป็นชาติมากๆเนี่ยมามาอยู่ในแบงก์หนึ่งดอลลาร์จะได้สร้างความแบบรักชาติขึ้นมาให้คนอะไรเงี้ย จะเห็นว่าไอ้สัญลักษณ์ที่เป็น Eye of Providence เนี่ยไอ้ที่เป็นตาด้านหลังเนี่ย มันเขาจะเน้นคำนี้ขึ้นมาโปรเลยก็คือคำว่าระเบียบใหม่แห่งยุคสมัยก็คืออยากให้คนมีส่วนร่วมในการจัดการแก้ปัญหาเน้นแบบโบคำนี้ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยคำนี้คือคำสำคัญอะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะทุกคนควรจะช่วยประเทศชาติในวิกฤตที่เกิดขึ้นที่มันแย่
อืม
คราวนี้พอมันออกแบงก์หนึ่งดอลลาร์ออกมา คนเนี่ยส่วนใหญ่ในอเมริกาไม่เคยเห็นตาสัญลักษณ์นี้ ปกติใช้แต่นกอินทรีมาตลอด อยู่ดีก็มีไอ้ตาสามเหลี่ยมเนี่ยเกิดขึ้น
โอเค เออเออ
อยู่ในแบงก์ดอลลาร์ โอ้โหคราวนี้เป็นแบบ โอ้โห ทฤษฎีเกิดขึ้นแบบมหาศาลอย่างมากมายภายในไม่กี่ข้ามคืน ซึ่งมันไปจับแพะชนแกะ เกิดมาจริงๆก็คือมันมีแนวคิดเรื่องอิลูมินาติเนาะ จริงๆอิลูมินาติมันเป็นแบบชื่อสมาคมลับมาตั้งนานแล้วแหละ คือเราไม่ได้บอกว่าแบบอีลูไม่มีจริง เราก็คงไม่กล้าพูดคำนั้นเผื่อมีคนแบบศรัทธาสิ่งนี้เนาะ แล้วก็
อืม
แต่เราเขาแบบเล่าตาม fact ที่เรารับทราบแล้วกัน อธิบายอิลูมินาติก่อนเนาะ ก็คือเขาจะเชื่อว่าอิลูมินาติเนี่ยมันเป็นองค์กรที่แบบชักใยอยู่เบื้องหลังของการเมืองต่างๆ แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆของโลก
อืม
แล้วก็การที่มีแบงค์ที่มีสัญลักษณ์เนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยคือเป็นการประกาศตัวของอิลูมินาติว่าฉันจะครอบครองโลกได้แล้ว
อืม
เป็นลายเซ็นที่โชว์เลยว่าเนี่ยฉันกำลังจะ เปลี่ยนแปลงโลกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการตีความแบบเยอะมากๆเนาะ คือเขาตีความใหม่แทนก็คือแบบมีคนที่แบบพยายามจะออกมาแฉอิลูมินาติด้วยการบอกว่าพีระมิดคือประชาชน ไอ้สิบสามชั้นเนี่ยคือประชาชนทั้งหมด ไอ้สามเหลี่ยมด้านบนน่ะมันคือ elite ของสังคม มันคือชนชั้นการปกชนชั้นปกครองที่มีอำนาจสูงสุด ถ้าใครเคยเรียนแบบพีระมิดคว่ำเอ่อของเศรษฐกิจนะครับ
อืม
ก็มีแนวคิดอย่างนั้นเลย แล้วก็มองว่า ดวงตาในสามเหลี่ยมเนี่ยหมายถึงว่าสายตาของคนในองค์กรเนี่ยที่ควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลังได้หมดแล้ว และไอ้คำว่าระเบียบใหม่แห่งยุคสมัยอ่ะมันหมายถึงว่าจริงๆแล้วอิลูมินาติต้องการจัดตั้ง
อือหือ อืม
New World Order ระบบโลกใหม่ที่ไม่มีรัฐชาติ ไม่มีประชาธิปไตย มีเพียงแค่ชนชั้นสูงอ่ะได้ปกครองควบคุมทุกอย่าง แล้วก็มีการผูกรวมว่าแบบไอ้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยไอ้ปีก่อตั้งอเมริกาก็เป็นปีก่อตั้งอิลูมินาติใหม่เหมือนกัน ซึ่งคนในอิลูมินาติเนี่ยแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแบบสภาคองเกรสตั้งนานแล้ว แล้วก็ไปเสนออันเนี้ยให้เกิดการสร้างตาเนี่ยเกิดขึ้น จากศิลปะในการประกาศ กลายเป็นตัวตนใหม่เนาะกลายเป็นศิลปะที่แฝงความชั่วร้ายจากองค์กร ผ่านการมุมมองการตีความของของคนดูงานศิลปะ
อ๋อก็คือจริงๆอะถ้าเกิดอิงจากที่ครูเล่ามันคือการที่สิ่งเนี้ยมันมีมาอยู่แล้วป่ะถ้าตามไทม์ไลน์แต่ว่ามันแค่เป็นด้านที่เขาไม่ได้โชว์ออกมาขนาดนั้นก็มีแค่แบบคนไม่กี่คนที่รู้เพราะมันมีสองด้านแต่ด้านที่โชว์จริงๆคือด้านของอินซีก็เลยกลายเป็นว่ามันออกไปพอดีเป๊ะกับตอนที่แบบ
ใช่ๆ อืม
มันมีเรื่องอิลูมินาติอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันสัมพันธ์กันกับบริบทพอดี
คืออันเนี้ยเราไม่ชัวร์เรื่องอิลูมินาติว่าแบบว่า แบบคือจริงๆข้อมูลมันข้อมูลมันแบบเยอะเนาะ ข้อมูลที่มันถูกก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนหรือข้อมูลที่มันผิดมันเยอะแค่ไหนข้อมูลมันเยอะจริงๆคือจริงๆเคยอ่านว่าอิลูมินาติมันเกิดตั้งแต่แบบยุคแบบกาลิเลโออะไรเงี้ยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็มีแบบที่คนเขาพูดอย่างนั้นแล้วก็มองว่าเป็นอิลูมินาติแบบ
เออ อื ม อืม
old version กับ new version อะไรเงี้ยเป็น Neo Illuminati กับเอออะไรเงี้ยมันจะมีแบบเยอะอะ ในหลายๆรูปแบบซึ่ง เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เรื่องบอกว่าเป็นแบบอดีตอะมันจริงจริงๆมันมีจริงๆในตามแบบ หลักฐานไหมหรือจริงๆคนยุคใหม่อะมาเขียนเป็นหลักฐานย้อนไปผูกไอเนี้ยมันถูกผูกหลายอย่าง
อืม
เพราะว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันก็ทุกคนก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ make sense ที่จะอยู่ดีๆมันโผล่ออกมา
หมายถึงว่าทำไมอยู่ๆมันถึงมีตาแล้วก็แบบมีชั้นสิบสามชั้นคำพูดทุกอย่างมันก็ดูแบบดูน่าจะมี story ที่แบบเฮ้ยมันมากกว่านั้นอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วไอ้จริงๆไอ้ตาเนี่ยมันมีอยู่ในแบบโบสถ์เยอะมากเลยนะไปลอง search เลยละ Eye of Providence เนี่ยมันจะมีแบบโผล่เต็มเต็มโบสถ์เลยในยุคเรเนซองส์อะไรเงี้ยมันจะมีไปหมดแต่ว่า
อืม
มันเหมือนว่าคนอ่ะไม่เชื่อคนก็ยิ่งบอกว่าไอ้เนี่ยแหละไอ้โบสถ์ตามต่างๆนี่แหละมันก็คือโบสถ์ของอิลูมินาติคือจริงๆมันมีคนแย้งเยอะเนาะคือเราอย่างแบบว่าถึงตอนที่เราพูดถึงทอมสันที่เขามีแนวคิดที่จะสร้างอันเนี้ย ความแปลกอย่างหนึ่งที่คนหลายๆคนชอบแย้งที่เราไปอ่านอ่านมาก็คือ ทำไมถึงเลือกพีระมิด เข้าใจไหมคืออเมริกามันไม่ได้มีพีระมิดอยู่ในอยู่ในประเทศไม่ได้เป็นเม็กซิโกเว้ยไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นอียิปต์
อืม
ทำไมถึงเลือกพีระมิด
ก็จริงนะเพราะว่าแบบ คือตอนที่ครูเหมือนมีตอนหนึ่งป่ะที่ครูพูดว่าแบบจะเป็นเทพีเสรีภาพไหมก็ยังดู make sense กว่าแต่อันนี้มันกลายเป็นพีระมิดแล้วแบบอันข้างบนก็ลอยขึ้นมาอีกมันก็แบบ
อืม
อืมต้องการจะสื่อว่าอะไรแบบ แบบงงแล้วมันเหมือนเพิ่งเพิ่งมาบอกเอาตอนเนี้ยเพิ่งมาเจอเอาในแบงก์อย่างเงี้ย มันดูแบบเหมือนเป็นการประกาศว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
ฉันมาเยือนแล้วมากสุดๆ
เรารู้สึกว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่คนตีความได้สนุกมากเลยอะเราบอกว่าการศิลปะมันขึ้นแบบว่าคนตีความไม่ต้องตีความแบบที่ผู้สร้างต้องการก็ได้เนาะ
หนูคิดว่ามันเป็นเพราะมันมีแบบคำ keyword ประโยคอยู่ในนั้นด้วยอะ แล้วแบบพอมันเป็นประโยคประมาณเนี้ยที่มันมีความแบบกลางๆมันยิ่งแบบคือมองในอีกมุมนึงอะมันก็ก็ไม่แปลกนะที่คนจะเข้าใจว่ามันคือการแบบมี
อืมอืม
New World Order
คือไอ้เรื่อง New World Order อะส่วนใหญ่เขาจะชอบพูดเรื่องรัฐซ้อนรัฐหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนอเมริกันอ่ะไม่ได้เลือกประธานาธิบดีโดยตรงคือประธานาธิบดีเนี่ยมันถูกเรียกด้วยคนอิลูมินาติหรือ New World Order หรือชื่อฟรีเมซันหรือชื่ออะไรก็ได้มันมีชื่อองค์กรลับแล้วกันที่เป็นคนเลือกอยู่แล้วว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีเออพวกแนวคิดแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันก็แบบโคตรประหลาดดีอะตลกดีอะ อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบว่าอันนี้ก็เป็น question ที่น่าจะแบบน่าน่าลองถามในในแง่อื่นเนาะก็คือ อย่างทอมสันอะเขาไม่ได้วาดเอง แต่เขาแค่เขียนไว้นะเขาเขียนเป็นแบบตัวหนังสือไว้ว่าแบบว่า จะเป็นสีอะไรอะไรอยู่ยังไง จะต้องมองว่าทอมสันอะเป็น artist ไหมตอนที่เอาเนี้ยมาแล้วก็แบบเฮ้ยพยายามจะหานะว่าแบบคนที่เขาเป็นคนแกะสลักเพราะมันคือแบบเป็นภาพพิมพ์เนาะหรือวาดรูปอะไรเงี้ย
วาด
นับว่าเป็นใคร ก็คือเขาไม่ได้ระบุเขาก็ไม่ได้ระบุชื่อช่างขนาดนั้นจริงๆมันหาชื่อช่างได้เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะมองว่าแบบช่างคนนั้นน่ะเป็น artist หรือทอมสัน
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นทอมสันที่เขามีไอเดีย แต่ว่าเพียงแต่ว่า outsource อะเขาไม่ได้เป็นคนทำมันออกมา
แสดงว่าถ้าเรามีไอเดียแล้วเราจ้างคนอื่นทำเราก็เป็น artist ได้ถูกปะ
มันอาจจะเหมือนอันนี้ป่ะครูคล้ายๆเวลาเราทำเพลงไง แล้วแบบ produce by
อ่ะถ้าถ้ายกตัวอย่างเพลงนี้เราก็เห็นภาพเลยดาราหลายๆคนเนี่ยจ้างคนอื่นแต่งเพลงอ่ะคนที่ไปจ้างเขาก็นับว่าเป็นศิลปินเลยถูกปะเพราะเราไปจ้างเขาด้วยแนวคิดนี้แล้ว
แต่ความจริงแล้วมันพูดยากนะ เพราะว่าจะบอกว่าทอมสันเป็นคนบอก แล้วไปทำก็นับว่าศิลปินเมื่อกี้ที่ครูบอก ก็นับว่าเป็น artist แต่ว่าในของทอมสันน่ะ detail คือเขาบอก detail หลายอย่างไง บอกยันสี บอกยันแบบนู่นนี่นั่น แต่ว่าเอาจริงมันก็ยากป่ะ การที่จะมานับว่าคุณบีบอะไรบ้าง บีบละเอียดแค่ไหน บีบละเอียดเท่านี้คือเป็น artist บีบไม่ละเอียดคือไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย มันก็พูดยากอะเอาจริง
เออเออคือมันมันเป็น question ที่เรารู้สึกว่าแบบจริงๆถ้าหมดแบบยกไปตัวอย่างไปถึงแบบอย่างเช่นพวกทำ production ก็ได้เนาะอย่างเช่นทีมครีเอทีฟอะกับทีม
อืม
production อะใครเป็น artist หรือว่าครีเอทีฟที่คิด storyline มาคิดทุกอย่างมาแล้วแต่ไม่ได้เป็นคนแบบเป็นคนถ่ายครีเอทีฟเป็น artist ไหมหรือว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นทีม produce อะเป็น artist
ก็น่าจะทั้งคู่ป่ะ เพราะแบบถ้ามันไม่มีไอเดีย มันก็ทำซอสไม่ได้ แต่ถ้ามีไอเดียแล้วไม่มีซอส มันก็ไม่มีผลงานที่เรียกว่าเป็นชิ้นงานศิลปะออกมา จริงๆทอมสันมันอาจจะไม่ได้คิดก็ได้นะอันเนี้ย ใครจะไปรู้
ทอมสันไม่คิดว่าตัวเองเป็น artist หรอกทอมสันอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นอิลูมินาติ
ฉันได้สร้าง New World Order ไปแล้วเรียบร้อย เออ อิลูมินาติที่โคทัศเอามาเล่าก็เป็นสิ่งที่เอาจริง เราก็ต้องเคยได้ยินกันอยู่แล้ว แบบตั้งแต่เด็กๆอะเอาจริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนรุ่นหนูต้องเคยได้ฟังเรื่องเนี้ย แล้วก็แบบตอนเด็กเพื่อนก็มาบอกว่าแบบเฮ้ยมันมีจริงนะ จนวันนี้เราก็แบบได้มารู้แบบข้อเท็จจริงบางมุม มันก็ทำให้แบบเออเราอาจจะแบบมีความคิดที่เปลี่ยนไปกับเรื่องนี้นิดนึง แล้วก็อย่างเรื่อง Blink หนึ่งแปดสอง ที่หนูเอามาเล่าก็เราได้เห็นเหมือนแบบบันทึก time stamp นิดนึงว่าตอนนั้นอะคนเขาอินกับเหตุการณ์นี้ขนาดไหน ประมาณนี้สำหรับศิลปะเพลงแล้วก็ทฤษฎีแปลกๆ
ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ของพวกเราไว้ได้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ